เฮ้ย ยายจะจับเราไปตอนไข่แล้วนะ รู้หรือยัง โอ้ยฟินฟินฟินโอ้ยฟินฟินฟิน ฟินตำแยแมว ไอ้โอ้ยแซ่บแซ่บชอบกินชอบกิน ยายปลูกไว้ข้างบ้านเต็มกำแพงเลยโอ้นี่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 กินแล้วมันฟินแบบนี้แล้วก็หยุมหัวกัน ยิบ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 โอ้ยยูนาชอบกินมากๆเลยค่ะทุกคน ยำยำยำมันมีประโยชน์นะคะช่วยถอนพิษ ช่วยให้แมวสุขภาพดีมีความสุขฟินฝุดฝุดไปเลย อุ้ยแซ่บแซ่บรากก็กินได้ ใบก็กินได้ดมฟุดฟิตฟุดฟิตมันซื่นใจ บ้านไหนมีเด็กนะคะ มีเด็กๆแบบเด็กๆแมวนะคะ มีเด็กๆแบบเนี้ย หามาติดบ้านปลูกไว้ก็ดีนะ คุณยายไปกินก๋วยเตี๋ยวแล้วไปเจอก็ถอนมาปลูกสองสามต้นตอนนี้แบบ แพร่กระจายเลย เป็นดงเลย ใครอยากได้ก็ ทักหาได้นะคะแอะหยุดเลย ไอ้นี่ เดี๋ยวจะปะ โยจู เริ่มฮีทเหรอ ยุนอาเขาทำมาแล้วนะแน่แน่แน่ หยุดเลย หยุด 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 ไม่ได้ ยุนอาเขาทำหมันแล้ว นี่เดี๋ยวยายพาไปตอนไข่นะฮะฮะไปตอนไข่ออกเลยเนี่ยฮะ ฮะ นี่สองแมวยังไม่ตอนไข่เดี๋ยวจะมี plan ใกล้ๆนี่แหละ coming soon ไปไหนกันแล้ว ไปด้วยไปด้วย ผมก็ยังมีไข่อยู่ ไปด้วย